เรื่องอะไรอ่ะ
ก็เดอะแก๊งอะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกะเทยอยากรู้ตุ๊ดตู่อยากเล่าค่ะ
วาไรตี้สาระน่ารู้และเรื่องราวของเพศสร้างสรรค์ที่คุณหาไม่ได้จากรายการอื่นแน่นอนค่ะ
พบกับพวกเราเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีนะคะ เวลา สองทุ่มถึง สามทุ่มทางช่องไทยวิชั่นชาแนลหรือสามารถรับชมได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ บี ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาพูดคุยกับเรานะคะ ที่เบอร์ สี่หนึ่งสอง สามสองสามสอง ค่ะ หรือจะโฟนอินสดๆกับพวกเราทางช่วงท้ายนะคะ ที่เบอร์ สามหนึ่งสอง ศูนย์สี่สองสี่ ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถกดไลค์หรือกดถูกใจที่หน้าแฟนเพจ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แองเจิลกอสซิป หรือค้นหาคำว่ากะเทยอยากรู้ตุ๊ดตู่อยากเล่าได้ค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ
ห่างหายกันไป
ก่อนอื่นต้องบอกสวัสดีปีใหม่
ใช่
สวัสดีค่ะพี่นา
นี่ก็เป็นเทปแรกของซีซั่น Green
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมเราก็จัดเต็ม
อือฮึ
โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับว่าข่าวแรกในวันนี้
อืม
อ่าข่าวแรก
ก็เกี่ยวเกี่ยวกับการการ make up ตัวเองให้สวยเด่นและเลิศที่สุดในงานปาร์ตี้
อ๋อไปปาร์ตี้
ปาร์ตี้อะไร
เพราะว่าช่วงนี้
ปีใหม่ใช่ไหม
เพราะว่าช่วงนี้ปีใหม่เพิ่งผ่านมา
วันเด็กหรือเปล่า
ไหนจะวันเด็กซึ่งเป็นวันที่สำคัญสำหรับดิฉันมาก
ใช่
น้องชอบวันเด็กมากเลยอะรู้สึก
หลังจากผ่านไปนี่เดี๋ยวก็จะเจอวาเลนไทน์บ้าง
ตรุษจีน
บ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยคือ
อือหือ
make up เพราะผู้หญิงเราอยากอยู่สวยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
เทรนด์แรกอย่างแรกที่เป็น forever นะคะ วันนี้จะมี forever อยู่ ห้า อย่างด้วยกันแต่สิ่งแรกสิ่งแรกสำหรับเทรนด์การแต่งหน้าของผู้หญิงซีซั่นใหม่ของเราก็คือการทาปากแดงค่ะ
โอเคค่ะ อุ้ย
อ่าแต่การทาปากแดงเนี่ยมันเป็นการที่ทำให้เราดูเหมือนแบบว่า
เปรี้ยวนะ
เป็นสาวเปรี้ยว
เป็นผู้หญิงที่มั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจใช่
แต่ว่าการการแต่งปากแดงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเหมาะกับทุกคน
อืม
ใช่
การแต่งปากแดงเนี่ยเหมาะกับผู้หญิงที่ผมสีดำ
อืม
และก็เป็นคนที่หน้าหน้าค่อนข้างที่จะคมหน่อยเพราะฉะนั้นแต่งปากแดงได้
อืม อย่างหนูได้ใช่ไหมพี่นัท
ใช่หน้าแบบ
ไม่ได้หนูหนูหนูใส่วิกก็ไม่ได้ลูก
อย่างหนูอะ อย่างหนูอะ อ่ะทำไมอ่ะ
นี่ หล่อนพูดมาทำให้ฉันลืมหมดเลยว่าอะไร
อ๋อ
คืออะไรยังไงต่อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเคโอเคโอเค
อ่าเทรนด์ปากแดงก็คือเราก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าใครจะว่าเราเป็นแดกคูล่า
อือหือ
หรือว่าอะไรแต่ว่าถ้าเรามีความมั่นใจเราก็ทาไปเลยค่ะปากโดงปากแดงไง ถ้าสวยจริงนี่ก็ผ่าน
อือหือ
แต่พอดีว่าเจ๊เป็นแบบว่า เป็นเกาหลีคาวาอี้ไงก็เลยไม่ค่อยถนัดจะปากแดงเท่าไหร่อะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือนอกจากเทรนด์ปากแดงแล้วอย่างที่สองนั่นก็คือการแต่งหน้าโทนนูดสำหรับสาวที่หน้าไปทางเอเชีย
หนูง่ายพี่นัทจริงๆ
เพราะว่าอย่างพวกเราเนี่ย
อุ๊ยสวย
อ่ะจะบอกจะบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าสมมติว่าเราแต่งหน้าแต่งหน้าไปเราเป็นหน้าหน้าตาเราเอเชีย แล้วเราไปทาปากแดงมากมายเนี่ย มันก็จะทำให้เราดูดูมีอายุขึ้นนิดนึง
ใช่ใช่
แล้วกฎข้อที่ สามนี้คือตามรูปค่ะ การแต่ง smoky eye ไม่ว่าจะ
อือหือ
อ๋อ
ปาร์ตี้ชาติไหนประเทศอยู่ซอกมุมไหนเอธิโอเปียอะไรก็แล้วแต่
อ่า
อือหือ
คุณสามารถ smoky eye ได้อย่างไม่ตกเทรนด์เพราะ
อืม
ค่ะ
ว่างานกลางคืนการ
ใช
smoky eye เนี่ยไม่ว่าจะเลือกเหลือบระหว่างสีดำสีเทา
่
สีทองหรือสีน้ำตาล
อืม
ค่ะ
smoky eye นี่ค่ะใช้เวลากลางคืนไม่ตาย
อือหือ
อ๋
ยังไงก็ไม่
เลิศ
อ
ตาย
ยังไงก็เลิศ
และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งไม่ว่าคุณจะ
อืม
ไม่สวยอะ
สวยมาจากไหน หรือคุณจะเป็นแขกขาวแขกดำขนเยอะมาจากไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
อือหือ
คุณต้องติดขนตาปลอม
อื
อุ๊ย
อืม
ม
สิ่งที่จำเป็นอีพวกมั่นหน้าบางคนอ๋อ
เลิศ
ใช่ใช่โอเค
ไม่ติด
อ๋อพอดีว่าเป็นลูกครึ่งแขกขาวอะค่ะ เป็นญาติกับพิงกี้
ไม่จำเป็นต้องติดใช่ไหมตาคมอยู่
อืม
เออเ
แล้วอะไรยังไ
อ
ออประมาณ
ง
ื
นั้น
ม
ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ดวงตาโดดเด่น
ตาย
ไม่ว่าอ้ำพัชราภาหรือใครก็ช่าง
อือหือ
เขาก็ต้องติดกันที่สำคัญที่สุดนั่นคือขนตาปลอม
ขาดไม่ได้
อืม
จริงๆเป็นสิ่ง
เลย
นี่
ที่เป็นสิ่งที่คิดว่าจะจัดจัดเต็มนะ
แต่
ไป
มันจะช่วย
ฉันชอบ
งาน
ให้
สามจุดหนึ่งหกอ่ะเลิศ
สามหนึ่งหกใช่ไหมไม่มี
สามหนึ่งหกค่ะไม่มี
อ๋อ
จุดลูก
จุด
ไม่มีจุดนะบางที
ไม่มีจุดนะ
เออจ้ะ
อ่ะ
มาจาก
คะ
โอเค
ไหน
เอ
โอเค
อ่ะ
อ
สามหนึ่งหกโอเคเลิศเลิศ
ขนตาปลอมขนตาปลอมก็เลือกไปบางทีค่นบางคนอาจจะมีเทคนิคการแซมขนตาปลอมที่แบบว่าหลาย
ใช
ๆ ชั้นก็มี
ใช
โอ้ยใครจะมานะแซมเรา
่
บางทีบางบางทีนะ
ออกไปไหน
มีมี
บางทีแบบ แต่งหน้าเยอะๆเนี่ยบางทีแต่งหน้าเจ้าสาวเนี่ยจะแต่งให้มันดูดูเป็นธรรมชาติเนี่ยเขาใช้ขนตาปลอมข้างบนนะ มาหั่นเป็นซี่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 
อืม
ใช
อือหือ
แล้วก็แซมเอาทีละช่อ
ให้มัน่ดู ธรรมชาติขึ้น
ใช่ใช่ใช่
เออไอ้นั่นละอันนั้นจะสวยดูธรรมชา
ใช
ใช่ค่ะ
ตินะแต่บางคนชอบแบบว่าชุมแพก็
่
ติดทั้งแผงอะไรอย่างงี้
ก็ติดไปเลยซื้อ
เออ
เป็นแผงเลย
มายังไงก็ติดอย่างนั้น
ก็ติดทำแผงอย่างนี้น้องฝนธน
ใช
ไม่ใช่พี่
สุนทร
่
นา
กับ
เอา
รู้กัน
พริบตาทีนี้
เ
แล้วอะ
เย็นเย็น
ออ
เมื่อกี้ก็พูดแล้วสามหนึ่งหกเนาะ
ไปทั้ง เย็นไปทั้ง
อ่
ไม่ใช่ติดแบบ
หมู่บ้าน
า
บางๆบ้างไม่ได้ติดเป็นแพรสักหน่อยเวอร์
อ่าฮะ
อืม
เออ
แล้วข้อ
อืมอืม
เออ
สุดท้ายนั่นก็คือการแต่งหน้าให้เข้ากับสีชุด
อืมอืม
อ๋
อ่าอ่า
เป็นการ
อ
อ่าอ่า
เป็นการอย่างเวลาเราไปงานใช่ไหมทุกอย่าง
ค่ะ
ให้ดูพร้อมเนาะ
มันจะต้องดูเนี้ยบมันจะต้องดูว่าฉันเตรียมงานมาแล้วก็เป็นการให้เกียรติกับสถานที่เพราะ
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยการแต่งหน้าให้เข้ากับชุด มันเป็นการที่แบบว่าทำให้เราเหมือนว่าเราให้เกียรติงาน
ใช
เหมือนวันนี้ใช่ไหมเราแต่งชุดธีมหญิงจูน
่
ใส่สี
แต่หนูไม่ทาปากดำนะหนูใส่ชุดดำแต่หนูไม่ทาปาก
ไม่ใช
ตูจู
ดำนะพักก่อน
่
นอย่างโง่สิลูก นะบางเรื่องอ่ะ
ไม่ใช่แค่พูดยกตัว
มันก็ไม่ใช่มันก็ไม่จำเป็นว่า
ไม่แค่
มันไม่ใช่ว่าจะ
ใส่ชุดแดงต้องทาปาก
พูดยกตัวอย่าง
มันไม่ใช่ว่าแต่งหน้า
แดงนะ
เฉย
จะให้หล่อนใช้สีเดียวบนใบหน้า มันก็ไม่ใช
อืม
ๆจ่ริงๆหนูไม่ใช่คนโง่นะจริงๆจริง
จริงเหรอไหนพูดเสียงผู้ชายสิ
ฮัลโหลค่ะ
ว้า
ๆป้าทำได้สองเสียง
ฉันหลอกหล่อนได้
อ่ะ
ฉันหลอกหล่อนได้
เสียงที่เปลี่ยน
อะ วกเข้าเรื่องมานิดนึงนะคะคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ลูก ข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายที่บอกไปก็คือการแต่งหน้าให้เข้ากับโทนสีชุด
อือหือ
อืม
มันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบว่าเก๋ๆ
ค่ะ อือหือ
แต่ว่ามันไม่เหมาะกับทุกวันนะ เหมาะกับการไปงานที่เขามีธีมให้ อย่าง
อืม
อืม
เช่น การวันนี้แต่งแต่งชุดธีม glitter
อือหือ
อืม
เราก็แต่งตากากพง
เป็น
กอง
กาก
glitter ไ
เพชรอะไรงี้
เพชรอะไร
ป
ไปชุดก็เป็นเรื่อมๆอย่างงี้ไปอย่างงี้
ไป เอาวันนี้ธีม ธีมดำแล้วก็
โอเค
smoky ไปธีมแดง
บล็อกตาด
ก็ไม่ใช่ว่าจะตาสีแดง
ผ่านไปอย่าง
เออใช่ไหม
ไปก็ไม่ใช่อย่าไป
เปลี่ยนเป็นสีปาก
ปากแดงอะไรอย่างงี้เล็บ
โง่แบบจูน
เออ
แดงปากแดงอะไรอย่างงี้
เออ ก็ประมาณนั้นก็มันเป็นการให้เกียรติแล้วก็เป็นการรู้สึกว่าแต่งตัวเป็
ใช่
ำอือ
น
อ่
ค่ะ
หือ
อือหือเพราะ
า
โอเคค่ะ
ฉะนั้นข่าวต่อไปลูก
ค่ะ
อ่ะ
เรื่องต่อไปวันเสาร์จะถึงก็รู้ดีเป็นวันเด็กเนาะ
วันเด็กใช่ชอบมาก
เป็นวันของน้องจูนวันเด็ก
แต่ละ วันก็เลยมีเรื่องของ
ไอ้
เอ้ย
เด็กๆมาฝากเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ
แบ วแบว
พูดการพูดคำหยาบ ของเด็กๆที่ได้รับมาจากนอกบ้าน
อือหือ อือหือ
ซึ่งพ่อแม่บางคนอาจจะแปลกใจไหมว่าเราไม่เคยสอนลูกพูดคำหยาบแต่แบบ
อืม
อือหือ
ลูกเราไปพูดคำหยาบมาจากไหนอะไรเงี้ย
ใช่ไม่ควรนะคะเด็กๆจำเอาไว้
เออเรื่องนี้นะคะสนุก ดอท คอม ก็พูดเอาไว้ว่าค่ะเด็กในช่วงวัยอายุ หนึ่งถึงสาม ขวบนะคะก็จะเป็นวัยที่หัดพูดหัดจดจำ
อือหือ
ซึ่งพอได้ยินอะไรบ่อยๆแล้วก็จะจดค่อยๆจดจำคำเหล่านั้นมาพูดซึ่งหากคำที่พูดออกไปแล้วมีผลกระทบต่อผู้ฟังชัดเจนเช่น เหมือนฟังผู้ใหญ่พูดกันแล้วคนนึงพูดมาอีกคนนึงแสดงอาการตกใจอย่างชัดเจนก็จะรู้ว่าเอ๊ะคำนี้มันอาจจะเป็นคำที่
ไม่ควรหรือเปล่าหรือว่าไง
มีความพิเศษมีความพิเศษไปจากคำปกติเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่นะคะก็ต้องรู้จักแนะนำแล้ว
อืม
ปลูกฝังเนาะ
ก็หาหาทางออกให้ลูกอย่างถูกวิธีซึ่งเขาบอกเอาไว้ว่า
ปลูกฝัง
อืมข้อที่หนึ่งนะคะเด็กเล็กเช่นนี้ยังไม่รู้ว่าคำไหนหยาบหรือไม่หยาบเพราะฉะนั้นพ่อแม่ควรจะแนะนำว่าคำไหนที่ควรใช้คำไหนที่ไม่ควรใช้อย่างเช่นขอโทษนะคะคือคำว่าตีนอะ
อือฮึ อือฮึ
อืม
ควรจะบอกลูกให้พูดคำว่าเท้าแทนเพราะว่า
โอเค
อาจจะแนะนำว่าคำนี้เวลาพูดแล้วเพื่อนจะไม่ไม่ชอบนะจะเป็นเด็กที่ไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็หา
อือฮึ
เทคนิคโน้มน้าวใจไป
บางทีอย่างเช่นพ่อแม่ทะเลาะกันก็ไม่ควรจะให้เด็กเห็นใช่ไหม่
อืม ใช หรือบางทีนะคะเด็กบางคนอาจพูดคำหยาบเพื่อเรียกร้องความสนใจ
อ
อืมมีเยอะ
อืม
ืม
นะ
เช่นพูดแบบเหมือนฟังจากพ่อแม่พูดแล้วพ่อพูดกับแม่แล้วแม่รู้สึกโกรธหรือว่า
อือฮึ
อืม
ตกใจอาจจะแบบลองเอาไปพูดกับเพื่อนบ้างดีกว่าคำนี้
อืม
เป็นคำที่เก๋ด
เออ เหมือนเรียกร้องความสนใจ
ี
เก๋
อะไรอย่างเงี้ยเออแต่เขาไม่รู้ไงว่าความจริงความหมายมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เอาเก๋ไปอีก อืม
ข้อต่อไปนะคะผู้ใหญ่อย่าหัวเราะชอบใจเมื่อเด็กพูดคำหยาบหรือคำที่แปลกๆออกมา
ใช
เพ่ ราะเด็กจะได้ใจ
เพราะบางที
อืม
ใช่ไหม
บางทีเด็กเพิ่งพูดได้อะไรเงี้ยแล้วไปฟังคำผู้ใหญ่พูดไม่ดีมาแล้วพอเด็กพูดบ้างไปแต่เออตลกหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยแต่โตมามันกลายเป็นเรื่องที่แก้ยากเหมือนกันอืม
ใช่ เออ ตลก เออ มันเป็นเหมือนการสนับสนุน ไม่ดีค่ะ และอีกข้อหนึ่งนะคะบางครั้งลูกเรียนรู้ว่าการใช้คำหยาบเป็นการระบายอารมณ์เพราะเห็นตัวอย่างจากพ่อแม่อย่างที่พูดไปก็คือ
อืม
ก็พ่อแม่นั่นแหละ
ก็คือเหมือนทะเลาะ
เหมือน
ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูก
กันงี้
เหมือนคำสบถออกมาแต่จริงๆบางครอบครัวที่ไม่เคยสอนลูกพูดคำหยาบเลยแต่ลูกก็สามารถ
ถูกปะ อือฮึ
พูดได้
ไม่รู้เอามันพูดมาจากไหนอ่ะ
แต่พ่อแม่หนูไม่เคยสอนหนูเลยนะแต่หนูไปจดจำมาจากไหนก็ไม่รู้จริงๆ
อ๋อเหรอใช่อยู่
หล่อนเป็นลูกที่พ่อแม่ผิดหวังเนาะ
อาจจะมาจาก <laughs>
ทำไม
จริง
อ่ะพี่นัทเอาอีกแล้ว
เขาบอ
ๆหล่อน
อะเบื่อ
กว่าเอออาจจะมาจาก
หล่อนเหนื่อยไหมที่เกิดมา
จริงๆไม่เหนื่อย
สื่อ อาจจะมาจากสื่อหรืออาจจะมาจากเพื่อนที่โรงเรียนหรืออาจจะมาจากรุ่นพี่ที่มาสอนในทางที่ผิดอะไรเงี้ยเพราะ
อืม
อืม
รุ่นพี่ก็สำคัญเนาะ
ฉะนั้น
ก็จริงก็จริง
จริง
ใช่จริงๆเพราะฉะนั้นพ่อแม่จะต้อง เหมือนให้ความสำคัญนิดนึงในจุดนี้
อืม
เวลาลูกดูโทรทัศน์ ฟังเพลงหรือว่าดูทีวีเล่นเกมหรืออย่างเงี้ย
อ่า
ก็ต้องดูด้วยว่า
ลูกเขาทำอะไรอยู่อย่างนี้
สื่อ สื่อที่มันออกมามันดีหรือเปล่าเหมาะสมกับลูกหรือเปล่านะ
อืม
ๆอือฮึ
คะทางที่ดีที่สุดก็คือการแนะนำสิ่งที่ถูกต้องให้กับเด็กๆนะคะ
อืม
อ่าขอบคุณข้อมูลจากกระปุก ดอท คอม ด้วยค่ะ
อืมก็คือเหมือนกับว่าพ่อแม่ควรจะแบบดูแลล
อืม ใชู่
กเอาใจใส่เนาะ
ยิ่งในสมัยนี้โลกอินเทอร์เน็ตมันแบบ กว้างไกลไง
ใช่ใช่ค่ะ
อะไรก็แบบง่าย
ต่อไปมาเข้าเรื่องฉันบ้างอือฮึ
อืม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 
อืม
เคล็ดลับเติมความเซ็กซี่ให้กับหญิงสาวอือฮึ
เออ
อืมต้อง over acting ขนาดนี้
ทำไมต้อง
ไม่
ไหม
ทำท่าด้วยล่ะ
ฉันว่าฉันเป็นคนที่เซ็กซี่จริงๆ
ฮ
อ๋อ
เอาจริงๆฉันฉันมั่นใจว่าฉันเป็นคน
ะ
ไม่
เซ็กซี่
แยกแยกแยกเซ็กซี่กับแรดนิดนึงไม่เหมือนกัน
ไม่พี่เบสตบนะพูดอย่างเงี้ยเอาสิ
อ่
เหรอ
เอามาเข้าเรื่องแรก
า
ใช้กำลัง
เลยเรื่องแรกก็คือว่า